ตริงสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มา first flight เจ้า F-22 ลำนี้กันครับ นี่โอ้โหลำใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับ นี่ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาเต็มปกติมัน 1,000 กับ 2 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีค่าส่งอีก 36 บาทนะครับ แต่นี่ผมซื้อตอนลดราคานะครับ ได้ 890 บาทรวมส่งแล้วนะครับ นี่นะฮะเป็นโฟม EPO นะครับ ฉีดขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้ สำหรับใช้EDF 64 มิลนะครับ หรือว่าใครจะใส่มอเตอร์นะครับ ติดด้านบนนี่ฮะ มันจะมีแท่นมอเตอร์แถมมานะครับ ใช้เป็นมอเตอร์ก็ได้นะแต่บอก ไว้ก่อนว่าไม่แรงนะครับ เคยติดแล้วนะครับ ใส่ 2,700 นะครับ คือมันไม่ออกไม่พุ่งนะครับ ถ้าจะให้แรงก็ต้องติดปลายนี่เลยนะครับ นี่นะ เคย DIY นะครับ ใส่ปลายเลยนะครับ ใส่มอเตอร์เนี่ยแรงนะครับ แต่ถ้าใส่แท่นที่เขาแถมที่เป็นกับตัวลำเนี่ยไม่แรงนะครับ เพราะว่า มีใบพัดที่โผล่ขึ้นมาครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งก็อยู่ในตัวลำนะครับ แล้วมันจะมี เป็นโฟมหนาๆบังอยู่นะครับ ลมมันไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ออกไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ใช้ EDF 64 มิล 5 ใบพัดนะครับ มอเตอร์ 2611 4,500 kV นะครับ ใช้เป็น speed 50 แอมป์ของ Hobby Wing นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 4 เซลล์ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใครใช้ แบบ 12 ใบพัดนะครับ 64 มิล 12 ใบพัดใช้แบต 2,200 มิลลิแอมป์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไอ้ 5 ใบพัด มอเตอร์มันเล็กมันเบานะครับ นี่นะมอเตอร์จะอยู่ ตัว duct fan จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ถ้าเป็น 5 ใบพัดอะมอเตอร์มันเล็กนะครับ แล้วถ้าใส่แบต2,200หัวมันจะหนักนะครับ CG ไม่ได้นะครับมาลองดู5ใบพัดดูนะครับ ว่ามันจะ บินแรงสักแค่ไหนนะครับ อ่ะมาลองดูครับท่านผู้ชม อาจจะใช้ความเร็วไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเนื้อที่มันไม่กว้างเนาะ เอาเด้อ ไป โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับ หัวเบา นะครับ เดี๋ยวลงกันแล้วก็กัน เบาหัวเบา ตรงนิ่มไหมนิ่มไหม อ๋อ ใช้ได้อยู่ อีกทีครับ โอ้ยแรงดีใช้ได้เลย ไป แน่ โอ้โห นี่นะ โอ้โห เนื้อที่มันไม่กว้างนะครับ กินขวานิดหน่อย แต่ก็โอเคครับนี่บินดีครับเนี่ย สนใจ ซื้อเลยแนะนำเลยใส่ วางลิงก์ให้ด้านล่างแล้วนะครับ F-22 Raptor โฟม EPO ครับ แข็งแรงทนทานแน่ ถ้าเครื่องตกฉีกขาดหักพังแปะซ่อมง่ายครับตัวนี้ นี่นะครับบินช้าๆได้เลย มือใหม่ก็บินได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับมือใหม่อย่ากลัวลำใหญ่นะครับยิ่งลำใหญ่ยิ่งเล่นง่ายนะครับเนี่ย คันเร่ง 50% นะครับ100นี่ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับบินดีครับบินดีบินง่ายเกาะอากาศดีมากๆเลย นี่นะ แจ๋ว